รู้ไหมคะว่าหลายคนที่เป็นเบาหวานมักจะหลีกเลี่ยงผลไม้ เพราะกลัวน้ำตาลสูง แต่ความจริงแล้วถ้าเลือกและกินอย่างถูกวิธี ผลไม้ก็เป็นเพื่อนที่ดีของคนเบาหวานได้นะครับ วันนี้มี เจ็ด วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คนเบาหวานกินผลไม้ได้อย่างปลอดภัย และได้ประโยชน์เต็มๆ วิธีที่ หนึ่ง เลือกผลไม้ที่หวานน้อย รสเปรี้ยว ผลไม้ที่เหมาะกับคนเบาหวานคือผลไม้ที่ไม่หวานจัด เช่น ฝรั่ง มะขวิดขาว แตงโม น้อยหน่า และส้มโอ ผลไม้พวกนี้มีน้ำตาลธรรมชาติน้อย และมีใยอาหารสูง ช่วยให้น้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นลงแรง ส่วนผลไม้หวานจัดอย่างทุเรียน ลิ้นจี่ ลำไย หรือมะม่วงสุก ควรหลีกเลี่ยงหรือกินน้อยมากๆ วิธีที่ สอง กินครั้งละน้อยแต่บ่อยๆ แทนที่จะกินผลไม้ครั้งเดียวเยอะๆ ให้แบ่งกินเป็นหลายมื้อเล็กๆ เช่น เช้ากินฝรั่ง สองสาม ชิ้น บ่ายกินแตงโมหนึ่งแว่น เย็นกินส้มโอ สองสาม ซีก วิธีนี้จะช่วยไม่ให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันที แล้วร่างกายจะได้รับวิตามินต่อเนื่องตลอดวัน วิธีที่ สาม กินผลไม้พร้อมกับอาหารมื้อหลัก การกินผลไม้พร้อมกับข้าวหรือหลังอาหารเล็กน้อย จะช่วยให้น้ำตาลจากผลไม้ถูกดูดซึมช้าลง เพราะใยอาหารและโปรตีนจากอาหารจะชะลอการดูดซึมน้ำตาล ไม่ควรกินผลไม้ตอนท้องว่าง เพราะจะทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเร็วเกินไป วิธีที่ สี่ เน้นผลไม้สดมากกว่าน้ำผลไม้ ผลไม้สดจะดีกว่าน้ำผลไม้ เพราะมีใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ถ้าอยากดื่มน้ำผลไม้ให้ปั่นแบบไม่กรอง เอาเนื้อผลไม้ไปด้วย และไม่ใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพิ่ม น้ำมะนาว น้ำส้มสด หรือน้ำฝรั่งปั่น เป็นตัวเลือกที่ดี วิธีที่ ห้า จับเวลากินผลไม้ เวลาที่ดีที่สุดในการกินผลไม้สำหรับคนเบาหวาน คือช่วงเช้าหรือก่อนออกกำลังกาย เพราะร่างกายจะได้ใช้น้ำตาลจากผลไม้เป็นพลังงานได้ดี หลีกเลี่ยงการกินผลไม้ช่วงก่อนนอน เพราะน้ำตาลจะไม่ถูกเผาผลาญ และอาจส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้า วิธีที่ หก ใส่ใจปริมาณที่กิน สำหรับคนเบาหวาน ปริมาณผลไม้ที่เหมาะสมต่อวันคือประมาณ สอง ส่วน เช่นฝรั่งหนึ่งผลกับแตงโมสองแว่น หรือส้มโอสี่ห้าซีก กับมะขวิดหนึ่งผล วิธีง่ายๆในการตวง คือใช้มือตักผลไม้หนึ่งส่วน ประมาณหนึ่งกำมือเต็ม วิธีที่ เจ็ด สังเกตอาการหลังกิน หลังกินผลไม้ให้สังเกตอาการของตัวเอง ถ้ารู้สึกวิงเวียน ง่วง หรือกระหายน้ำมาก อาจเป็นสัญญาณว่าน้ำตาลขึ้นสูง ควรลดปริมาณผลไม้ลง หรือเปลี่ยนชนิดผลไม้ที่หวานน้อยลง การตรวจน้ำตาลหลังกินผลไม้ สอง ชั่วโมง ก็จะช่วยให้รู้ว่าผลไม้ชนิดไหนเหมาะกับตัวเราที่สุด เคล็ดลับเพิ่มเติมที่ดีคือการดูแลสุขภาพแบบรอบด้าน นอกจากเรื่องอาหารแล้ว การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ และจิตใจแจ่มใส ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ การกินผลไม้สำหรับคนเบาหวานไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใส่ใจและทำอย่างถูกวิธี เริ่มจากการเลือกผลไม้หวานน้อย กินครั้งละน้อย จับเวลาให้เหมาะสม และสังเกตอาการของตัวเอง แค่นี้ก็จะได้ทั้งความอร่อย และประโยชน์จากผลไม้อย่างปลอดภัยแล้วครับ ใครมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการกินผลไม้สำหรับคนเบาหวานมาแบ่งปันกันได้นะครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับผลไม้ชนิดไหนที่สงสัยก็สามารถถามมาได้เลย